สวัสดีครับพายเมดิน Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานคลองสามวาเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ วันหยุดนะครับ ทำงานวันสุดท้ายนะครับก่อนหยุดสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์นะครับผม นี่ครับผมก็ หลังจากนั้นผมก็หมุน กดแปลงนั้นเสร็จผมก็หมุนตัวกลับลำมาจอผมด้วยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บข้าวของให้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปไว้นะครับ กลับมาไม่เหมือนเดิมก็จะได้ เป็นหลักฐานนะครับผม เนี่ยครับ แมคโครก็กลับแล้วครับปูแผ่นไว้เนี่ย เครื่องตอกก็ กลับตั้งแต่สิบโมงนะครับยังไม่เที่ยงเลยนะครับผม ยังว่านะครับ บางคนก็เดินทางไกล เตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมก็เนี่ยรับผิดชอบมาเนี่ยอีกประมาณ สามสี่ แปลง คาดว่าจะให้เสร็จ ประมาณสิ้นเดือนไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับ มาเจอวันหยุดอีก นี่ครับผมก็อัปเดตหน้างานกัน ให้ดูนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่าย เสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอก นะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ตุ้มออโต้รัวๆนะครับผมไม่ต้องมีมือวินเหมือนเดิมนะครับ รุ่นใหม่นะครับอันนี้ เป็นเครื่องกดนะครับ ไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับผมเนี่ย กดแนว ขอบกำแพงใหม่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ บ้านข้างๆนี้ไม่รู้สึกหรอกครับผม ถ้าเสียงดังรบกวนนี่ต้องมีการฟ้องกันนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม การทำงานสายอาชีพนะครับ มีไม่กี่คนนะครับผมที่ทำงานอาชีพนี้นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า เครื่อง เครื่องจักรกดเสาเข็มเนี่ยก็มีไม่ไม่กี่เครื่องหรอกครับในประเทศนี้ เป็นงานที่แบบว่า คนส่วนน้อยเขาทำกันผมก็ไม่ได้เข้าใจว่า หนึ่งในนั้นมีผมด้วยนะครับก็ดีใจครับผม ถึงจะ เป็นอีกแบบ อาชีพอีกแบบนึงผมก็โอเคครับ โอเคครับเนี่ยผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับอีกครั้งนะครับผม ยังไงก็พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผม นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม ยังไงก็นู่นนะครับผมหลังสงกรานต์นะครับจะมาอัปเดตหน้างานให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ เอาไว้เจอกันใหม่หลังสงกรานต์ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีโชคดีครับ